น้ำรู้สึกว่าจะมีอาการอาการนะของคนขยันทำมาหากิน ขยัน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 ไม่รู้จะขยันยังไง คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเก็บ เก็บเป็นเป็นงานเป็นการเป็นเงินเป็นทอง เป็นความมุ่งหมายเป็นความ มุ่งมั่นเป็นความ เขาเรียกว่า ขยันทำมาหากิน เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาและจะผ่านไปก็คือ ก้มหน้าก้มตาทำทำอย่างมีสติก็คือเอ่อ เป็นคนที่มุ่งมั่นมาดมั่นทำมาหากิน เก็บเล็กเก็บน้อยไปแต่ที่สำคัญนะ วันนี้พี่สนพูดไม่ค่อยชัด แต่ภาพพูดออกมาว่า ถูกต้องแม่นยำชัดเจนทำวันนี้กินวันหน้าทำวันนี้กินวันนี้ก็ได้แต่ที่แน่ๆก็คือ มั่นคงแล้วก็รุ่งเรืองไปข้างหน้าต่อนะครับผมดูจากไพ่แล้วน่าจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเข้ามาที่มันเข้ามาแล้วก็ไม่ยอมให้มันผ่านออกไปเก็บเป็นโอกาสเก็บเป็นเงินเก็บเป็นทองเก็บเป็นความ สะดวกสบายในอนาคตคือเก็บหมดเลยนะครับผมคือขยันนะขยันโคตรๆใช้คำพูดนี้ดีกว่าใช้คำพูดว่าขยันโคตรๆเป็นคนที่แบบว่า ไม่ปล่อยโอกาสให้มันหลุดลอยไปนะครับผมเป็นคนที่ เขาเรียกว่าชัดเจนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรากตรำบากบั่นอดทนมานะฮึดสู้ใช้คำพูดว่าฮึดสู้เนาะมันมันเกินคำว่าฮึดสู้เหมือนประมาณว่ามีพลัง มวล มหาศาลที่ก่อให้เกิดความคิดแรงบันดาลใจก่อให้เกิดความหวังก่อให้เกิดความมุ่งมั่นก่อให้เกิดอะไรหลายๆอย่างที่คิดว่าอืม น่าจะทำได้น่าจะเป็นไปได้แล้วก็ต้องเป็นไปให้ได้ ด้วยมือเราณเวลานี้ตอนนี้อะไรประมาณนี้ก็คือใช้คำพูดว่า อืมสู้สู้จริงๆ นักสู้ชีวิตสู้เกินร้อยสู้แบบไม่รู้จะแบบจะพูดว่าแบบไหนละนะครับผม หัวใจนักสู้แท้จริงนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปขอให้ระลึกแล้วก็มีสติว่ากำลังเริ่มต้นใหม่กำลังเกิดขึ้นใหม่กำลังผลิดอกออกผล ทำวันนี้นะ หรือเมื่อวานหรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วให้คิดว่าอันนั้นน่ะก็คือสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วเนาะมันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกแต่ต่อจากนี้ไปรอเก็บดอกนะครับรอเก็บดอกรอเก็บยอด รอเก็บผลผลิตรอเก็บความสำเร็จเนาะมีอะไรหลายๆอย่างดีขึ้นเยอะแยะ จริงๆไม่ได้พูดตัดจบไปเพราะว่าไม่รู้จะพูดยังไงคือความดีความพร้อมความมั่นคงความอิ่มความสบายใจคือหรือความอะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นพลังบวกบวกอ่ะมันกำลังเกิดขึ้นละฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้มานะให้ให้มันแล้วก็ทำตัวทำตนให้อยู่ในในครรลองของความสุขนี้ไปให้นานๆเก็บความสุขนี้ไปนานๆเก็บความอิ่มนี้ไปนานๆเก็บบรรยากาศของความสำเร็จในช่วงนี้ไว้ให้ลึกที่สุดให้นานที่สุดนะครับผม อ่ะการเงินนะการเงินการงานภาพพูดออกมาตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเปิดไพ่แล้วว่าขยันทุกสิ่งทุกอย่างกำลังขยันกำลังอยู่ในโหมดของเก็บตอนนี้เงินก็เก็บ เก็บไป ไม่ใช่ขี้เหนียวเป็นการเก็บเหมือนวางแผนเก็บเก็บแบบมีเป้าหมายเก็บแบบมีอนาคตเก็บเก็บแบบสร้างอนาคตฉะนั้น จะงานจะเงินตอนนี้เนาะมันเหมือนมันเหมือนกับแบบว่าไปได้ด้วยดีแล้วเก็บซะ เก็บเล็กเก็บน้อยก็ขอให้เก็บนะครับผมอย่าเพิ่งผลัดวันประกันพรุ่งเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสหรือจังหวะที่จะได้เก็บเงิน ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีเหตุการณ์ตื่นเต้นหรือเหตุการณ์อะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นอีกมากมายการเรียนไม่ต้องพูดถึง เหมือนประมาณว่าเพิ่งสอบเสร็จเพิ่งโล่งอกคือมันดีแล้วไง นะมันดีไม่รู้จะดียังไงเพิ่งสอบเสร็จเพิ่งโล่งอกอะไรประมาณนี้ฉะนั้นการงานการเงินการเรียนแฮปปี้สมหวังแล้วก็มีอะไรที่เป็นเหมือนคนโล่งอกเหมือนคนอะไรที่แบบว่า ได้แล้วสำเร็จแล้วอะเห็นไหม ได้ไปแล้วสำเร็จไปแล้ว ได้คล้องเหรียญทองแล้วได้สู่บรรลุเป้าหมายขั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงประมาณว่าอิ่มอกอิ่มใจนะครับผม นะครับผมอะไรที่มันคาดหวังมาเกินคาเกินความคาดหวังหรือที่มัน ที่มันไม่มั่นใจจงมั่นใจในสิ่งที่เป็นจงมั่นใจในสิ่งที่คิดแล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองไว้เยอะๆเพราะว่าต่อจากนี้ไปคือมันโอเคที่สุดของที่สุดนะ นะครับผมโอเคที่สุดของที่สุดนะ ภาพเปิดมามันมันวนอยู่ที่เดิมคือสำเร็จสูงสุดมีกำลังใจมีความอะไรต่อมีอะไรที่แบบว่าอิ่มเอิบอิ่มใจเพิ่งเพิ่งประกาศเพิ่งได้รับชัยชนะมาเพิ่งประกาศได้รับเหรียญทองมาเพิ่งได้รับโล่มาตีความย้อนไปว่าการที่ได้โล่โล่มามันทำอะไรมาบ้าง ถอดรหัสเอาถอดบทเรียนเอาการที่จะเข้าสู่เส้นชัยมันได้อะไรมาบ้างแน่นอนคือความเหนื่อยความทรหดความลำบากถอดรหัสเอานะครับผมแต่ที่แน่ๆคือณเวลานี้ตอนนี้คุณกำลังคุณอยู่ในจุดที่ช่วงอารมณ์ของความสุข ช่วงอารมณ์ของความอิ่มเอิบ ช่วงอารมณ์ของความสมหวังนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ perfect มากนะครับผมอ่ะเราดูภาพกระภาพภาพรวมกลางๆของอันนั้นไปแล้วเห็นไหมฮะภาพ Oracle เปิดมานี่คือตัวพี่สนพูดว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะ ได้รับแสงใหม่ ท้องฟ้าเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดหมดเลย เปิดสำหรับเราแล้ว เปิดทุกสิ่งทุกอย่างเปิดแล้วนะครับผม เปิดแล้วเนาะ ขอให้เก็บอารมณ์นี้ ขอให้รักษาสถานภาพ สถานะความเป็น ความอยู่ ความสุข ความดูดดื่มของห้วง ในความสุขนี้ให้เก็บไว้นานๆ ถอดรหัสเอาว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เราเจออะไรมาบ้าง กว่าจะถึงมีวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไง เก็บความรู้สึกแล้วก็ไปถอดรหัสเอานะครับผม อ่ะ เรามาคุยถึงเรื่องความรักกัน โอ้ ความรักขอไม่พูดถึงได้ไหม อารมณ์เดียวกันเลยนะครับผม ความรักเป็นอารมณ์เดียวกันเป๊ะเลยเหมือนกันนะครับผม อืม โชคดีจังเลยอะ โชคดีจังเลยอะ ธาตุน้ำมันอะไรที่แบบ เย็นเหมือน เหมือนน้ำจริงๆอะ สดชื่นจริงๆเนาะ เพราะมันเย็นจริงๆเนาะ ธาตุน้ำเนี่ย ดูสิ เห็นไหม ไพ่ออกมาก็เหมือนกัน เอาเป็นว่าคนรักก็รักใคร่ เหมือนหนีจากกันไม่พ้น เหมือนประหนึ่งว่าแต่ละคนต่างมีมนต์เสน่ห์ซึ่งกันและกัน ให้มีความลุ่มหลง ให้มีความ ค้นหาค้นคว้า คือแต่ แต่ละคนน่ะ พอมันมาจูนอยู่ร่วมกันแล้ว คือประมาณหนึ่งว่าแต่ละคนต่างต่างมีมนต์เสน่ห์ซึ่งกันและกัน ฉะนั้น คู่สามีภรรยาก็คือรักและลุ่มหลง กำลัง กำลังรักแบบลุ่มหลงซึ่งกันและกัน อ่ะ อารมณ์ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ